มากับเพจพี่ซีมันต้องมีเที่ยวหรือมาต้อง YouTube เกย์รุกออกสาว by Secret ลดไปเลยค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างทุกเมนูในร้าน
วันนี้มาเจอพี่ซีเคร็ทอีกแล้ว วันนี้มาอยู่ที่ร้าน The Meet Bar and Restaurant เอาเป็นว่าร้านไม่ใกล้ไม่ไกลกับห้วยขวางอีกตามเคย ส่วนเรื่องเมนูของทางร้าน โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงกับทุกคนว่าจะเป็นอาหารคาว หรือจะเป็นคาเฟ่กาแฟขนมเครื่องดื่มอะไรต่างๆ หรือว่าจะเป็นช่วงพาสของกลางคืนที่แบบว่า มีกึ่งเหล้ากึ่งบาร์ให้นั่ง hang out กับเพื่อนๆก็มีนะคะทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะสายไหนทางร้าน โอ้โหรองรับหมดสายกิน สายกาแฟ สายเบเกอรี่ สายขนมปังอะไรต่างๆ โอ้โห ทางร้านมีหมดค่ะทุกคนค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ซีพาไปชมบรรยากาศในร้านกันก่อนว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง และเราก็จะมาชิมเมนูของทางร้านกันว่ามีเมนูไหนน่าสนใจกันบ้างค่ะทุกคนจัดไป
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาเรามาชิมกันแล้วค่ะมาเมนูแรกก่อนนะคะที่เป็นตำคอหมูย่างจากทุกคนอันนี้พี่ไม่เคยกินมาก่อนนะตำคอหมูปกติจะมีแค่ตำไทยตำปูพวกนี้เนาะแต่ตอนนี้ใส่หมูย่างเข้ามาค่ะทุกคนค่ะดูหมูก่อนนี่ เป็นไง โอ้ยกินกับน้ำก่อนทุกคนไม่ไหวแล้วชิมก่อนนี่คือน้ำลายไหลมาก นี่ค่ะ แซ่บมาก หมูแบบมีความแบบกลิ่นย่างนิดนึงแล้วก็ตัดด้วยแบบน้ำสามรสของเขานะทุกคนค่ะแล้วก็ ส้มตำกรุดกรุดโอ้โห รสลงตัวทุกคนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น ตำไทยไข่เค็มค่ะ นี่ น้ำยำที่นี่ก็บอกว่าแซ่บมากทุกคนค่ะมีความแบบสามรสนัวสุดๆนี่ค่ะกุ้งใหญ่มากทุกคนค่ะ อืม อันนี้แซ่บมากทุกคนค่ะมีความแบบ เค็มๆขึ้นมา จากด้วยความเปรี้ยว อืม ดีมากคน เผ็ดกำลังดีนะทุกคนนะถ้าใครแบบว่าชอบเผ็ดมากแล้วเผ็ดน้อยตอนนี้ก็บอกเขาได้แต่เนี้ยกำลังดีสำหรับพี่พี่ไม่กินเผ็ดเลยนะนี่กำลังดีเลยตำไทยหมูยอจ้านี่ อันนี้ก็ดี ชิมหมูยอก่อนเลยก็ชอบ อืม หมูยอกรุบๆมากทุกคน น้ำยำอย่างที่บอกไม่ต้องพูดถึงคือดีมาก
ต่อไปเป็นอะไรคะนี่เลยค่ะกับเมนูยำทะเลของคุณพี่โอ้ยดูค่ะกุ้งโอ้โหตัวโตมากค่ะทุกคน เห็นแล้วน้ำลายไหลจ้านี่แหวกนิดนึงค่ะนิดนึงค่ะขอชิมเส้นก่อนนะทุกคนค่ะนี่พูดแล้วไม่ไหวจ้าม้วนม้วนนิดนึงมีความผู้ดีกรุบกริบตามสไตล์ของคุณแม่เนาะเน่ชิมค่ะนี่ โอ้ยพูดเลยค่ะว่าแซ่บมากสามรสคือดีคือลงตัวที่สุด the best เลยค่ะสำหรับปีนี้ค่ะกินในนี้นิดนึงค่ะโอ้โหกรุบกริบมาก เข้ากันเข้ากันนี่ค่ะกินกุ้งซักหน่อยแล้วถ้าถามว่าพี่ซีปอกเปลือกไหมค่ะบอกเลยค่ะไม่ค่ะเพราะว่าขี้เกียจนี่ โอ้โหกุ้งกรุบกริบหวานมากสดมากทุกคนค่ะดีบอกเลยว่าอืม
หน้าพี่นอยสวยมากเลยอ่ะ ดู bright อ่ะชอบหลวงพระบางไงใช่ตำหลวงพระบาง ความอะไรบ้างพี่หน่อยอุ้ยอ๋อมันมีความเส้นแบบว่าเป็นไงเป็นแบบยาวๆอ่ะเนาะ
เป็น
คล้ายๆเส้นใหญ่เนาะ
ใช่เส้นมะละกอแบบเส้นใหญ่
เส้นใหญ่เป็นมะละกอเป็นคล้ายๆมะละกอเส้นใหญ่ใช่ ตอนนี้เราอาจจะโดนลิขสิทธิ์แล้วนิดนึง <laughs> นิดนึงแล้วอ่ะพี่หน่อย
ปลาร้าดีมาก
ปลาร้ากินปลาร้าดีใช่ไหมหอมอ่ะให้พี่หน่อยชิมพี่หน่อยคือหน่วยฆ่าตายเราอยู่แล้ว เลิศรสชาติได้มีความน้ำซอสเป็นอย่างไรบ้างครับพี่หน่อยน้ำซอสนะตอนนี้
ดีอ่ะ
ดีเอาแบบ ภาพรวมก็คือเลิศเลยนะเมนูจานนี้เอาเป็นว่าพี่ซีกับพี่ฮานอยขอชิมแล้วก็ขอกินก่อนทั้งหมดแล้วก็จะมาสรุปตอนท้ายให้อีกนิดนึงแล้วก็เราก็จะไปต่อ
Okay.
part ของอ๋อคาเฟ่ต่อคาเฟ่ของเราหน่อยเราขอกินก่อนเพราะว่าตอนนี้ลิขสิทธิ์เริ่มมาแล้วค่ะเอาว่าเริ่มมาเลยนะไปพี่ซีกับพี่ฮานอยขอกินก่อนจ้ะไปจ้า
ก็จะไม่เจอ เป็นลูกกำพร้าพี่ป่านา เวทนานุกร ลูกนกลูกกา แม่ยังคาบเหยื่อมาป้อนแม้แต่สุนัขแม่ลูกอ่อนยังมีนมป้อนให้ลูก
โอเคทุกคนตอนนี้คือ part อาหารคาวของเราหรือว่าเมนูส้มตำเมนูยำของคุณพี่ก็จบแล้วเนาะก็คือพูดได้คำเลยเลยว่าส้มตำที่นี่มีความแบบสามรส
Okay.
ปลาร้าคือมีความนัวของพี่นายบอกนะมีความนัวแบบ คือกลิ่นดีคือโอเคเลยส่วนพวกน้ำยำน้ำซอสน้ำต่างต่างคือมีความเข้ากันสามรสคือนำมาก ส่วนมาฟาร์มแบบมะละกอก็กรุบกรับคือแบบลงตัวส่วนหมูยอก็แบบหนึบหนึบหนับหนับส่วนกุ้งแห้งนะทุกคนขาใช้แบบว่ากุ้งแห้งแบบไซส์มาตรฐานคือไซส์ใหญ่เลยอ่ะเออส่วนความยำนะทุกคนก็มีความสามรสเปรี้ยวนำทีนี้ต้องขออภัยที่แบบว่าสั่งแค่ส้มตำอย่างเดียวเพราะว่าอยากมากินส้มตำเพราะที่นี่เขาเด่นเรื่องส้มตำแต่ว่าเมนูอื่นของทางร้านก็คือมีค่อนข้างเยอะมากเดี๋ยวพี่ขึ้นเมนูให้ดูทุกคนค่ะก็ประมาณนี้นะ list รายการก็คือเยอะมากๆพี่ซีคือกินไม่หมดจริงๆเราก็จะไปต่อของหวานกันกับพวกพวกน้ำเครื่องดื่มแล้วก็ขนมของทางร้านที่ มีให้เลือกอีกเยอะมากค่ะทุกคนค่ะไปค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้เซตของหวานเราเริ่มมาแล้วค่ะทยอยมากันตอนนี้ก็คือสั่งคร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนนะทุกคนค่ะนี่คือขอชิมแค่นี้ก่อนเพราะเมนูน้ำยังไม่มาเราขอเริ่มกันก่อนเนาะทุกคนนี่เป็นเซตขนมปังเดือนแรก
Okay.
เมนูไม่มาแบบร้อนๆนะทุกคนค่ะนี่ ทุกคนค่ะ ร้อนๆขนมปังแบบกลิ่นเนยอ่ะขึ้นมาเลยทุกคนค่ะหวานกำลังดีไม่หวานจนเกินไปดูดิ เลิศมาก โรตีค่ะทุกคนค่ะเราเริ่มดีกว่าค่ะนี่ แป้งกรอบมากทุกคนค่ะดูใกล้ๆค่ะเป็นไง กรึบๆนี่แหละ อืม คน กรอบ นิ่ม มันหวานกำลังดี ไม่มันแบบไม่มันน้ำมันจนเกินไปทุกคนค่ะ อืม รสมาก เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะต่างที่ชีสกับไม่ชีสนะทุกคน นี่
Okay.
นี่ดูนะทุกคนค่ะดู อันนี้จะมีความแบบเปียกกว่านิดนึงอันนี้จะมีความกรอบกว่า
Okay.
อืม อันนี้จะมีความเค็มของชีสขึ้นมา
Okay.
มีความนุ่ม หนืดแบบ เป็นที่แบบมันไม่ได้มันกระเด้งกระดอนฟันตลอดนี่นี่ดูนี่ไกลๆจ้ะ อืมทุกคนค่ะไส้ฝอยทองดีมาก หอมหวานแบบ กลิ่นคล้ายดอกมะลิทุกคนเนี่ย ขนมปังกรอบกำลังดีไม่หวานเกินไป เลิศ ต่อไปเราก็จะจบกับนี้เลยค่ะโรตีค่ะทุกคนค่ะ อืม ดูค่ะทุกคน ตายแล้ว เปรี้ยวหน่อยตอนนี้คือไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนค่ะ รอค่ะทุกคน
น้ำลายยืดแล้ว
อืม อืม อันนี้ที่ของโรตี เมื่อกินครั้งแรกนะ ที่ว่าแป้งมีความกรอบหวานกำลังดีนะนมเขาแบบว่าไม่ได้ใส่จนเวอร์เกินไปแล้วก็น้ำมันอ่ะไม่มีความอิ่มตัวนะ ถือว่าเลิศเลยนะอันเนี้ยสังขยาค่ะตอนนี้เรามาเมนูที่เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าอันที่หกแล้วครับทุกคนค่ะคือโอ้โห จุกมากกินไงให้หมดก่อน นี่ไส้สังขยาทุกคนค่ะไส้เยอะมากดู เอาไปเอาได้นะเอาไปปิ้งก่อนรอบนึงก็เอาออกมา ตัวสังขยาราดใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็เอาข้าวไปอบอีกรอบนึงเอาไปปิ้งอีกรอบนึง มันจะมีความแบบเละความแบบว่านะ ฉ่ำๆอ่ะกรอบๆฉ่ำๆแล้วก็ราดด้วยนมทีนึงอันนี้เด็ดคอมเมนต์นะที่ดีเลยนะที่เลิศนะทุกคนเลิศเลย เมนูไม่หมดไม่จบไม่สิ้นจริงค่ะทุกคนค่ะทุกคนคะกับเมนูต่อไปกับ signature ของเขาอีกแล้ว signature ทุกอย่างเลยที่สั่งมาทุกคนค่ะนี่เลยค่ะกับมัสบะทูน่าแล้วเป็นแบบว่า เชิงแบบเมนูของแบบอิสลามนิดนึงนะสำหรับพี่นะแบบว่า
Okay.
กลิ่นแบบหอมนะพี่หน่อยดูก่อนนะพี่หน่อยใกล้ๆหน่อยพี่หน่อยนี่นะทุกคนดูของเขานะ มีความแบบนี่นี่ดูดู เยิ้มนะทุกคนโอ้โหไส้แบบให้อย่างเยอะนะเยอะนะแต่ขอชิมก่อนนะ ชิมนะ ไอตัวเนี้ย ได้ความแบบเค็มๆกลิ่นตัวแบบทูน่านิดนึงกรอบของแป้งแล้วก็ตัดด้วยน้ำตัวนี้มีความแบบหวานๆตอนนี้เมนูน้ำพี่ซีคือมาถึงนะคะทุกคน นี่เลยของพี่เป็นชานมนะคะหรือว่าชาไทยบ้านเราเนาะทุกคนค่ะ อืม มีความแบบ กลิ่นชาอ่อนๆไม่แรงมาก
Okay.
มีความแบบนมนิดนึงนะทุกคนค่ะสำหรับพี่ว่าแก้วนี้จะแบบความหวานคือดีมากแล้วคือเป๊ะมากไม่ต้องสั่งว่าหวานน้อยหวานมากหวานเลยนะ
Okay.
พอดีจ้ะ นี่คือเลิศมากตอนนี้แก้วตอนนี้คือเดินทางมาถึงแล้วครับทุกคนค่ะไปแล้วค่ะ โกโก้ค่ะอยากชิมโกโก้ของคุณพี่ฮารนอยอีกแล้วนะคะ เราใช้หลอดเพื่อนอีกแล้วเนาะ อืม ทุกคนขา โกโก้ เข้มมาก โกโก้ดี เอ่อการตีต่างๆก็ถือว่ามีความเข้ากันมีนมแบบว่าคือนมโกโก้คือเข้ากันเลยว่าจะเป็นสายแบบบลูเบอรี่สายแบบน้ำปั่นโซดาที่ร้านก็มีค่อนข้างจะเยอะมากแต่ว่าพี่ซีก็ต้องขอไปที่ไม่ได้สั่งเพราะว่าตอนนี้ที่สั่งมาก็เยอะมากกินแทบจะไม่หมดแล้วทุกคนแต่ย้ำนะคะว่าที่ร้านไม่ได้มีเมนูแค่นี้มีทั้งชาร้อนจะเป็นชานมชานมร้อนมากเราเนาะว่าเป็นกาแฟโกโก้ลาเต้เอสเปรสโซ่ว่าเดี๋ยวพี่ซีกับ the แก๊งเพื่อนสาวของพี่อ๋อ the แก๊งเพื่อนสาวรอของคุณพี่หรือว่าแก๊งคาปูชิโน่แบบคาปูชิโน่นิดนึงก็เออนิดนึงก็ขอกินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปถ่ายที่อื่นก่อนตอนนี้เวลาคือเดี๋ยวจะไม่ทันแล้วเดี๋ยวเราจะมาปิดตอนจบกันทุกคนค่ะไปจ้า
ไม่เธอ เป็นลูกกำพร้าพี่ป่านา เวทนานุกร ลูกนกลูกกา แม่ยังคาบเหยื่อมาป้อนแม่แต่สุนัขแม่ลูก
มาจากตอนนี้พี่ซีก็คือ อิ่มหนำสำราญกันเลยค่ะเรือสำราญอีกแล้วค่ะตอนนี้เราได้จบ อี พี อย่างเป็นทางการนะกับร้าน The Meet ของเราเนาะแบบว่าคาเฟ่ กึ่งแบบว่ายังไงนะแบบว่าเอออาหารคาวของหวานเออเครื่องดื่มหรือจะเป็นบาร์แล้วในช่วงกลางคืนเดี๋ยวพี่ซีต้องขออภัยด้วยแบบว่าช่วงกลางคืนเออบาร์เป็นบาร์เหล้าพี่ซีไม่สามารถจะถ่ายได้เพราะว่าจะติดลิขสิทธิ์อีกก็เลยขอถ่ายแค่สามช่วงมีอาหารคาวน้ำแล้วก็ของหวานเนาะส่วนถ้าใครแบบว่าสนใจในช่วงกลางคืนเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันเนาะโอเคโดยภาพรวมสำหรับพี่นะทุกคนค่ะเซตแรกที่พี่สั่งไปก็คือเป็นส้มตำเนาะ ไม่ต้องพูดถึงค่ะทุกคนค่ะความแซ่บความสามรสคือที่หนึ่งให้เลย number one กันที่หนึ่งเส้นโอ้โหมีความกรอบกรุบกรับยำที่สั่งไปอันหนึ่งเนาะก็เป็นเอ่อยำทะเลทุกคนค่ะเส้นอะไรต่างๆ น้ำรสน้ำยำกุ้งโอ้โหตัวใหญ่คือคุ้มราคาที่มาจ่ายแน่นอนค่ะทุกคนค่ะสำหรับพี่ก็คือขนม ไส้อะไรต่างๆคือมีความลงตัวแป้งเอาเป็นโรตีกันนะแป้งมีความกรอบแล้วก็ข้างในก็มีความแบบกรอบนุ่มอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบแล้วแต่ไส้เนาะแต่ส่วนไส้ชีสก็จะมีความเค็มๆขึ้นมาก็จะตัดกันใส่ไส้ฝอยทองทุกคนค่ะโอ้โห เข้ากันมากหรือจะเป็นไส้สังขยาก็ไม่มีความหวานจนเกินไปนะทุกคน ส่วนเมนูน้ำพี่ซีเลือกไปสามอย่างมีชาเย็นเอ่อ brown sugar หรือว่าเป็นโกโก้คือทุกอย่างมีความลงตัวหมดไม่หวานจนเกินไปเอ่อโกโก้มีความเข้มนมอะไรต่างๆคือเข้ากันสุดส่วนชาเย็นก็โอ้โหไม่ต้องพูดถึงค่ะ อย่างนี้ได้ยกนิ้วให้ส่วน brown sugar เอ่อที่เฮียได้บอกก็คือแบบว่าถึงไหมคะเปค่ะคือถึงไต้หวันเลยค่ะคือแบบเลิศมากๆไข่มุกต่างๆคือแบบกรุบกรึบกรึบกรึบมากส่วนอีกเอ่ออีก part คือของทางร้านในช่วงกลางคืนก็จะเป็นแบบบาร์ hang out เนาะทุกคนก็สามารถมาสัมผัสได้เนาะก็ที่ได้แบบอีกบรรยากาศหนึ่งที่ร้านก็จะเปิดเพลงแบบเบาๆคลาสสิกให้ระหว่างช่วงกลางวันเนาะส่วนกลางคืนก็จะมีอาจจะมีดนตรีสดมีเพลงแล้วก็เป็นสายปาร์ตี้ต่างๆก็มาที่ร้านได้เอาว่าแบบว่าก็ตามคอนเซ็ปต์ชื่อร้านเนาะ The Meet ก็เหมือนว่าแบบรวมตัวเนาะเอาว่าช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วเนาะตอนนี้ก็คือเราอยู่ช่วงเดือนตุลาเนาะเดือนหน้าก็พฤศจิกาแล้วก็ช่วงอะไรคะเทศกาลคริสต์มาสวันฮาโลวีนอะไรต่างๆเนาะถ้าใครไม่มีที่จะ hang out อะไรต่างๆ ก็สามารถแวะมาร้าน The Meet ของเรานะส่วนการเดินทางถ้าใครจะมารถไฟฟ้าลงสถานีของห้วยขวางก็สามารถนั่งพี่วิน มาที่ร้านในร้านที่อยู่ตรงข้ามกับตลาดห้วยขวางบ้านเราค่ะที่สำคัญตอนนี้นะคะ ทางร้านก็บอกว่า ถ้าใครมากับเพจพี่ซีมันต้องมีเที่ยวหรือมันต้องมีรีวิว หรือว่าช่อง YouTube เกรุกออกสาว by Secret ลดไปเลยค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างทุกเมนูในร้าน ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปีของเราหรือว่าวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมไว้พี่ซีได้แล้วบอกเลยว่า ถูกใจทุกคนแน่นอนเพราะสำหรับพี่ซีบอกเลยว่าถูกใจมากๆค่ะทุกคนค่ะและพี่ซีต้องขอตัวไปก่อนนะคะว่าเราเจอกัน อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนกันก็ตามพี่ซีได้รับรองว่า สายกินต้องชอบแน่นอน อี พี ต้องไปก่อนนะทุกคนค่ะ บ๊ายบายจุ๊บๆ นี่กูลืมแนะนำคุณพี่เลยพี่สาวอยู่เลยนะ เมนูพิเศษไหมคุณพี่ซีเพราะว่าเป็นคนสวยแล้วก็เพื่อนสาวคือหล่อมาก